อนฟังคลิปบอสนกพงศกรพูดถึงลูกสาวถึงนิสัยถึงลักษณะตัวอายสุวรรณพรหลายๆอย่างพี่น้องคะหลายท่านหลายคนนะคะคงสาวพลอยเสือวาคงจะเห็นคลิปนี้แล้วแต่เรานะคะขอนำมาย้อนขอนำมาเปิดใหม่ให้แฟนคลับบางคนเนาะที่เป็น เอฟ ซี หน้าใหม่หรือว่าทุกๆคนที่เพิ่งมาติดตามอีหลาได้มาเห็นกันในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะที่ช่วงนาทีที่พ่อจ๋าเนาะได้รับอีหลาเข้ามาแล้วแบบว่าสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงของน้องว่าน้องเป็นยังไงนิสัยใจคอเป็นยังไงนั่นเองค่ะจนถึงทุกวันนี้ก็คือเป็นลูกสาวที่น่ารักเป็นลูกสาวที่กตัญญูรู้คุณทุกๆอย่างจบครบที่อาอายสกุณพรนั่นเองค่ะพอเรานะคะได้มาฟังในคลิปคลิปนี้ที่บอสนกไลฟ์สดออกมาพูดค่ะรู้สึกว่าเออในตัวอีหลาคือมีอะไรคล้ายบอสนะคล้ายพ่อจ๋านะมีอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยพี่น้องคะเดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตเปิดคลิปแล้วก็กันเนาะให้แฟนคลับได้เห็นกันในช่องทางนี้เลยค่ะขออนุญาตคลิปนะคะที่แฟนคลับเนาะตัดมาให้เราได้เห็นกันในช่วงนาทีที่บอสนะคะพูดถึงอาอายสกุณพรว่าอย่างไรค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะไปฟังกันเลยค่ะ
เขาเป็นเด็กน้อยที่ดื้อครับที่ดื้อดื้อบอกได้สิ อันนี้ไม่ได้บอกให้ดราม่าเนี่ยบอกพี่น้องฟังหมายถึงพฤติกรรมเขาเป็นคนที่แบบว่า เขาล่าเริงขึ้นเขาอยู่กับ พี่กับน้องในวงคือเขามีความสุขนั่นแหละกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันเพิ่นก็มีความสุขขึ้นในชีวิตนะครับเติมเต็มให้กันและกันพ่อกับลูก เพื่อนเป็น feel ประมาณว่า เป็นนิสัยเหมือนนกตรงหนึ่งก็คือเหมือนใช้ชีวิต แบบว่าให้คุ้มค่าในแต่ละมื้อนี่แหละที่บ้านสิกบาได้เพราะว่าสังเกตพฤติกรรมเพิ่นตอนออกงานมานะครับเพิ่นสิย่างไปแบบว่า กับผู้นั้นผู้นี้ย่างอ้อมเล่นอยู่ปกติเราบอกว่าให้นอน นะครับให้นอนเพราะว่าฮันละมือ อ่าให้บอกไก่พอกับพาไปเลี้ยงมาแหละครับ บานี่ อ่า กลางคืนพอบอกว่าบ่นอนกะ ให้เฮ็ดการบ้านให้เฮ็ดอ่างานส่งครูเพราะว่าต้องเฮ็ดตลอดต้องเฮ็ดไปพร้อมหมู่หมดนะครับบานี้เพิ่นเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดเด้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเขียนเรียบร้อยเพิ่นก็สิไปเล่นนำมามีตูไปเล่นนำเอื้อยนั่นอ้ายนี่เพิ่นในวงนี่แหละครับ เออ ล่าสุดนะครับล่าสุดเพิ่น คือลุงเอกบ่สำบายเพิ่นก็เอาผ้าห่มไปห่มให้พี่น้องบ่เป็นคอนเทนต์เด้ครับที่นกถ่ายคลิปแต่ละคลิปที่พี่น้องเห็นนี่นกบ่ได้บอกว่าลุงต้องพูดอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ดินกสิถ่ายนกสิฟ้าวถ่ายเขานกไปอะไรที่ เป็นส่วนตัวเขานกกับว่าถ่ายอะไรที่แบบว่าอยากให้พี่น้องเห็นมุมน่ารักของเขานกกับสิถ่ายไว้พี่น้องเห็นบัดนี้เพื่อนเอาผ้าห่มมือจุดเริ่มต้นเล่นน่ะล่ะกับว่าได้ว่าอันนี้คือความน่ารักของเขาเนาะเขาเอาเขาเอาผ้าห่มไปห่มให้ลุงเอกว่าลุงเอกเป็นไข้ไอ้เอกนี่เป็นไข้ง่ายดิพี่น้องเป็นไข้หนักเลยดิ นะครับช่วง สามสี่มือมาหันสี่มือมาหันพี่เอกว่าตาซอนขึ้นเอาผ้าห่มไปห่มให้ลุงเอกพ่อได้ถามว่าผ้าห่มคืนนี้ได้ใส่บอ ไม่ค่ะว่าสันว่า <laughs> ไม่ได้ใช้ค่ะว่าสันไปไกลไปห่มเออเอาไปให้ลุงไปลุงพอห่มไปลุงแล้วปุ๊บลุงห่มแล้วปุ๊บมันก็เก็บผ้าห่มมา ผ้าห่มมาเพิ่นก็มาห่มมาตุ่มกับยาเพิ่นนั่นแหละ ไปกับห่มกับพื้นเดียวกันเพราะเราจำลายผ้าห่มได้อยู่นกได้คิดว่านั่นแหละติดไข่มาจากลุง เพราะว่านกกระเจี๊ยบข้อแต่ว่านกสิเป็นว่าซ้ำใดซ้ำหนึ่งนกว่าเป็นครับ นกคือกินยาแล้วไป นะครับ ลูกพ่อคือคือกันครับแม่นแล้ววันนี้ดื้อมองนี่แหละครับที่บอกนอนสสินอนได้ฮาละมือพ่อบอกลายเป็นเก็บไปรีนะมามีตู่ เป็นไปรีนะมามีตู่พ่อก็เลี้ยวหาเอ้าคือบ่มานอนเนาะลูกสาวซะดอก บ่อยากบ่นอนเนาะสั่น วันนี้เอาไปเอามาเก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้า อ่าพอเห็นตัวยางขึ้นรถพอได้ถามว่าหนูนอนหรือยังลูกบางมือนี่ครับก็ไม่ใช่ทุกวันหรอกถ้าช่วงวันที่ว่าสบายนี่แหละ ยังเลยค่ะไม่ง่วงค่ะสั่นเพิ่นว่า พอตะขึ้นรถปุ๊บเนาะครับมันเป็นเวลา นี่ล่ะนกก็เลยนกก็เลย ก็เลยหายเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นว่าต่อไปบ่ให้เฮ็ดแล้ว หลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จให้นอนทันที เพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่ ให้เขาอยู่ในวัยที่ต้องกินต้องนอนต้องพักผ่อนให้มากที่สุด ถ้าเกิดว่า เขาดื้อเขาบ่นอนกลางคืนสุขภาพก็สิเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสิเบิ่งพ่อเป็นตัวอย่างว่าได้ว่าพ่อพานี่ยังมาหลายแล้ว พ่อเป็นหมาบ้านแล้ว
อืม
เขาเป็นเด็กน้อย
นี่ค่ะพี่น้องคะ อ่า คลิปนี้ประมาณสอ่าช่วงที่ on tour นั่นเองประมาณหลายเดือนแล้วแหละพี่น้องเนาะ แล้วทุกวันนี้อ่ะแฟนคลับก็ยังเห็นก็ยังมาคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆสำหรับคลิปคลิปนี้ว่าเออเนี่ยพ่อจ๋าสอนอีหลาได้ดีจังเลย แล้วล่าสุดนี้นะคะพี่น้องคะเชื่อว่าอะอายสุวรรณพรโตขึ้นเยอะมากๆเลยสำหรับ ทุกเรื่องราวสำหรับเวลาในการนอนสำหรับเรื่องราวในการกินในการทุกอย่างนี่พี่น้องคะทุกวันนี้อ่ะน้องคือมาไกลจริงๆ ปรับตัวเข้ากับทุกคนได้โอ้โห พี่น้องคะสุดยอด ไปไหนมีแต่คนรักไปไหนมีแต่คนเมตตา มีแต่คนหอมคนตุ่มนี่แหละพี่น้องคะถึงว่าเด็กเนาะเด็กที่ อัศจรรย์เด็กที่สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนพี่น้อง แล้วทีนี้เนี่ยแล้วแฟนคลับแต่ละคนมาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายว่าโอ้ยอาอายเขาเป็นเด็กเหมือนกับในร่างผู้ใหญ่สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวอะไรทำนองนี้นะคะ ใช่ค่ะบางครั้งแยกไม่ออกเหมือนกันนี่ค่ะ โอ้โห เยอะแยะมากมาย ทุกอย่างพี่น้องคะน่ารักอีหลีอีหลาหน่อยไซซื่อดีคัก พี่น้องแล้วบอสอ่ะก็พูด ถึงอีหลาแบบ เพิ่นบอกมาจากใจเพิ่นเลยพี่น้องคะว่าแต่เรื่องแต่ราวเนาะบางเรื่องดุได้ก็ต้องดุไม่ใช่ว่าดุไม่ใช่ว่าอ่าไม่ดุแล้วยิ่งจะยิ่งจะพูดให้เขาว่าเออเนี่ย อ่าไม่เป็นไรนะลูกแบบเว้าอ่อนหวานนำเขาในเมื่อเขาทำผิดมันก็บ่แม่นนี่แหละพี่น้องถือว่าเป็นพ่อที่คอยสอนคอยอบรมมาให้น้องได้เติบโตอย่างเป็นเด็กที่มีคุณภาพณปัจจุบันณตอนนี้นั่นเองค่ะนี่พี่น้องคะเป็นจังใดได้ดูคลิปไปแล้วมีความรู้สึกอย่างไรที่ทางบอสนะคะออกมาพูดถึงน้องในช่วงที่น้องเข้ามาใหม่ๆพี่น้องคะเข้ามาได้ประมาณ สองสาม เดือนหรือ สี่ห้า เดือนประมาณนี้แหละเนาะเข้ามาแล้วบอสก็คือแบบว่า สังเกตพฤติกรรมนั่นแหละสังเกตพฤติกรรมสังเกตการใช้ชีวิตสังเกตทุกๆอย่างเนาะถึงคนคนหนึ่งอะ เพราะว่าคนคนหนึ่งอะมาอยู่ในกับทุกๆคนน่ะก็ต้องแบบคอยดูแล้วเข้ามาในฐานะที่เป็นลูกสาวด้วยแหละเนาะเพิ่นก็สิแบบว่าจับตามองอีหลาว่าเออเป็นยังไงบ้างเนาะมาอยู่อย่างนี้โอเคไหมลูกยังไงงี้จนทุกวันนี้คือแบบโอเคทุกสิ่งโอเคทุกอย่างพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยสำหรับ อ่าที่เราได้เห็นกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ข้าวเมลข่าวเรื่องราวเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะพี่น้องค่ะไปก่อนค่ะ